สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆช่อง YouTube Ford สิริทุกท่านนะคะ วันนี้นะสิจะพามาชมรถนะคะ กระบะแคปยกสูงนะคะ XL Passport นะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 692,000 บาท คันนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ ทั้งคันนะ เดี๋ยวสิจะพาไปชมนะคะว่าคันนี้นะแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะกระจังหน้าม้ามัสแตงนะคะ เป็นพื้นเป็นพื้นรังผึ้งนะคะ เสริมหล่อด้วยขีบสีขาวนะคะสองฝั่งนะคะ แล้วก็ตัวไฟออนสีส้มสวยๆแบบนี้นะคะ3จุดนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวสกู๊ปนะคะใส่เป็นสกู๊ปฟิตบานใหญ่เท่าฝากระโปรงเลยนะคะ บานเต็มๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เป็นสกู๊ปฟิตนะคะทำสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดเป็นสี two-tone ค่ะ สีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ม้ามัสแตงนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวไฟหน้าของเขานะคะรุ่นนี้เป็นไฟหน้า multi-reflector นะคะ ไฟสีส้มกระจายแสงได้ดีค่ะ แล้วเราก็เสริมหล่อด้วยครอบไฟหน้านั่นเองค่ะ ขยับมานะอีกหนึ่งชิ้นนะที่สิอยากจะพาพี่ๆทุกท่านมาชมนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เป็นกันชนหน้านะคะของรุ่น OUTLANDER นะคะ ส่วนมากที่สิ รีวิวนะคะจะเป็นกันชนหน้าของ HAMER นั่นเอง แต่คันนี้มาในชุดแต่ง OUTLANDER ค่ะ กันชนหน้าของ OUTLANDER ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะห่วงแดงโอเมก้า2ห่วงนะคะ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะที่อยู่ ในตัวเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายก็ใส่ในส่วนของกันกระแทกใต้ท้องเครื่องไปให้ด้วยค่ะ ขยับมาดูทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวด้านข้างตัวนี้นะคะใส่เป็นคิ้วล้อนะคะ 6 นิ้วนะคะ คิ้วล้อสไตล์ออฟโรดนะ 6 นิ้วแบบมีหมุดนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ เป็นแม็กนะขอบ 16 นะคะ เป็นแม็กมาเวลนะคะ ลายบิดขีดแดงนะคะ แม็กสวยมากๆเลยนะคะ แม็กตัวนี้นะคะ ลายบิดขีดแดงนะคะ มาพร้อมกับตัวยางมอนสเตอร์ค่ะ ซีรีส์เบอร์ยางนะคะ 265 นะคะทับ70 นะคะ R16 ค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ ขยับมาดูด้านบนกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น 2.2 นะ 6 speed นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่อง 2002 ค่ะ แรงม้าเขาสูงถึง 160 แรงม้าเลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะ ที่ตรงมุมด้านแก้มนั่นเองค่ะ แล้วก็เบ้ารองมือ คิ้วกันสาดแล้วก็ราวหลังคานะคะ ก็ติดเสริมหล่อให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขยับมานะคะดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวด้านข้างรถนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกลายเอง สิมีลายให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกลายเองนะคะ อยากได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเป็นสีดำนะ เพื่อตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ได้อย่างสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือ Ranger สีดำนะคะ ตัดด้วย Wildtrak สีแดงนั่นเองค่ะ ขยับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะ ตัวด้านท้ายตัวนี้เป็นที่ทำการใส่ไปให้นะคะ ก็จะเป็น roll bar เหล็กนะของ TTY Off-Road นะคะ roll bar เหล็กแขนยาวนะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยค่ะนี่เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายตัวไฟท้ายนี่เป็นไฟเดิมนะคะ แล้วเราก็ใส่ในส่วนของ ข้อไฟท้ายไปให้ค่ะ นี่เลยนะเรียกว่าสวยๆไปเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวด้านท้ายกันบ้างนะคะ มาดูด้านท้ายนะคะตัวนี้ใส่เป็นกันชนท้ายของ OUTLANDER นะคะเป็นกันชนเหล็กเท่ๆนะคะสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับห่วงแดงโอเมก้านะคะ2ฝั่งนะคะ แล้วก็ไฟ 2 ป้ายทะเบียนสีขาวนะคะ2ฝั่งค่ะ เพิ่มเติมนะตัวนี้นะคะ เอาไว้อนาคตนะถ้าพี่จะไปยึดในตัวของบอลลากปากนกต่างๆ ก็สามารถเอาไปติดเพิ่มได้ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับชุดแต่งคันนี้นะคะ เรียกว่าสวยแล้วก็ ดุดันมากๆเลยนะในชุดเหล็กทั้งคันนะที่มากับรถกระบะแคปยกสูงนะคะ XL+ Sport นะคะ แล้วก็จุดเด่นของเขานะคะ จะเป็นในส่วนของตัวแม็กสีแดงนะคะ เรียกว่าโดดเด่นและสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจนะคะในส่วนของชุดแต่งแบบนี้นะคะ อยากได้คันนี้นะคะ ยังไงก็ทักเข้ามานะ สอบถามสิได้นะสิจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ ยังไงก็กดเข้ามานะ สอบถามคุยกับสิได้นะคะ โปรโมชั่นนะคะ ออกรถรุ่นนี้นะคะ เริ่มต้น 9,900 บาทเท่านั้นเองนะ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนนะ สนใจนะ ทักเข้ามาสอบถามสิได้นะคะ ได้ที่เพจ Ford ป้ายแดง by สิรินะคะ หรือสายด่วนนะ โทรตรงหาสินะคะ ได้ที่เบอร์ 0835169832 นะคะ 0835169832 นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe สิด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สิขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ